คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม แต่ถ้าอยากรู้อะไร แอดไลน์เฮียมาได้เลย
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันกับเว็บ Sclub168 นะครับผมมาวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่าย PG กันให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าอยากรู้เป็นเกมอะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะผมก็อยู่กับผมเฮียกล้วยอีกแล้วนะวันนี้ก็เบื่อครับผมไม่มีอะไรทำก็เลยมานั่งกดเล่นเล่นเกม Rise of apollo กันดีกว่านะทุกคนนะมาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้ยังแตกดีอยู่หรือเปล่านะผมเกมนี้เป็นเกมสล็อตค่าย PG บนเว็บ Sclub168 อีกเช่นเคยนะครับผมเว็บดีเว็บเดียวในไทยเท่านั้นไปครับเดี๋ยวไปตามเฮียกล้วยกันดีกว่านะไปเลยทุนเฮียกล้วยก็มีอยู่ 67,000นะครับผมทุนมีอยู่ 67,000 bet ไปโดยรอบละ400 มีน้อยเล่นน้อยมีมากเล่นมากครับผมวันนี้เบื่อเบื่อก็เลยมากดสักหน่อยอยากรู้เหมือนกันเกมนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วมันจะออกดีอยู่หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวรอดูกันกดกันไปยาวๆครับผม มา240สวยๆโอ้โหขาดแถว1 scatter มาซะด้วย2ตัวถ้ามา4ตัวจะดีใจกว่านี้นะครับผม มา2ตัวแล้วเว้ยยังไงตอนนี้มีไหลหรือเปล่า ไม่มีไหลครับผมไม่มีไหลก็ไม่เป็นไรครับผมไปกันเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะผมปกติเกมสล็อตอยู่แล้วนะรีบไปก็ไม่ช่วยอะไรนะครับผมยังไงช็อตนี้ยังไงขาด scatter ตัวเดียวเท่านั้นมาเลยหรือเปล่ามาเลยหรือเปล่ายังไงยังไง ยังไม่มามันมาให้ลุ้นก่อนมันมาให้ลุ้นก่อนครับผมไม่เป็นไรกดไปกันต่อกดไปกันต่อไม่ต้องรีบนะผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะบอกเลยว่า Rise of Apollo นี่เมื่อก่อนนี่แตกดีจัดๆเลยนะทุกคนเกมยอดฮิตเลยนะแต่ก็ไม่รู้ทำไมหลังๆถึงไม่นิยมเล่นกันนะผมเฮียกล้วยว่ามันก็น่าจะยังแตกดีอยู่นะเลยกลับมาเล่นดูสักหน่อยแล้วกันนะมาหรือเปล่ายังไงช็อตนี้ ขาด A แถว1แต่ A แถว1มามันที่สวยเลยนะครับผมไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆของงามๆเรื่อยๆของงามๆมาก่อน40ครับผมนิดหน่อยเอาหมดนะช็อตนี้นะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้เท่าไหร่เราต้องเอาเท่านั้นนะครับผมไปครับไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหขาดแถว1ขาดแถว1ยังไงช็อตนี้ขาดแถว2อีกเหมือนกัน ขาดแถว3แม่เหมือนนัดกันมายังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ยมาให้หน่อยสิมาให้หน่อยสิขอสวยๆนิดหน่อยก็เอา200ครับผมไหล10มาสวยที่240ยังไงช็อตนี้โอ้โห มาดี720ไปดียังไงแถว3แถว3ยังไม่มาแถว3ยังไม่มาครับผม ยังไม่ออกยังไม่ออกครับยังไงมาดิครับ20มาดิครับ20โอ้ยยังไหลไม่ได้ยังไหลไม่ได้ยังไงครับผมมาไหมยังไม่มาขาดแถว3 แถว3อีกแล้วโอ้โหแต่ยังมี feature เข้ามานะครับผมมี feature เข้ามาแต่จากทรงแล้วไม่น่ามีอะไรนะครับผมให้เขาแดกนะช็อตนี้นะไปครับผมเรื่อยๆมาก่อน20ครับยังไงยังไง มีไหลมาต่ออีก120ไหลมาต่ออีก120โอ้โหทำไง scatter 3ตัวถ้า4ตัวนี่เฮเลยนะทุกคน4ตัวที่เข้าโบนัสนี่เฮเลยนะโอ้โหไหลยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม มาดิครับ800มาดิครับ800ไหลมาดีอยู่ไหลสวยอยู่ยังไงยังไง มาดีครับผมมาดีครับ2,800เน้นๆเป็นหนึ่งดอกช็อตนี้เฮ้ยเฮียกล้วยว่าเกมนี้มันก็ยังเอาเรื่องอยู่นะทุกคนถึงมันจะหมุนออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าวายมาบ่อยมากนะทุกคนโอกาสแตกเยอะนะเกมนี้เอายังไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยมาแล้วครับผม4ตัวโอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำเลยเฮียกำลังจะบอกนะว่าเกมนี้บนเว็บเรายังเล่นได้อยู่นะครับผมมาดีมาดีก็ free spin เลยครับผม12 free spin จะบวกกันสักเท่าไหร่อย่างไรเปิดมาสวยๆก่อนเลย 2,160 บาทไหลต่อได้หรือเปล่าไหลต่อได้หรือเปล่าอุ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปกันเรื่อยๆก่อนไปกันเรื่อยๆก่อนเหลือ11รอบครับผม เหลือเยอะเหลือเยอะยังไงยังไงพิสูจน์ให้คนเขาดูหน่อยเร็วว่าเกมของเรามันของจริงอยู่ยังไงครับผมยังไงแถว2แถว3ของงามๆวายมาเน้นๆ6,000ไปดิเอาอ่ะทุกคนเท่าทุนแล้วนะตอนนี้นะตอนนี้เท่าทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่เหลือคือกำไรทั้งนั้นเลยนะไปครับมีเข้าอยู่มีเข้าอยู่1,200 เอ้ย1,920 บาทวายมาสวยจัดช็อตนี้วายมาสวยจัดอีก2,160มีต่อหรือเปล่ามีต่อหรือเปล่าโอ้ยไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆกำไรแล้วทุกคนชิวๆบอกแล้วครับผมเกมนี้บนเว็บสัก168ยังของจริงอยู่นะเมื่อก่อนออกดียังไงปัจจุบันก็ยังออกดีอย่างนั้นมาดิครับ5,700เน้นๆไปดีมาดิครับกำไรมาแล้ว11,000ว่ะทุกคนดูกันเอาดูกันเอานี่กำไรบวกมา11,000แล้วนะครับผมเกินไปเกินไปดูกันเอาของจริงขนาดไหนมีมานิดหน่อยอีก240 บาทจะมีไหลต่อได้หรือเปล่าจะมีไหลต่อหรือเปล่าโอ้ยยังเปิดมาไม่สวยเท่าไหร่4รอบสุดท้ายว่ายังไงมีปิดท้ายหรือเปล่า3รอบสุดท้ายว่ายังไงขอปิดท้ายหน่อยเร็วขอปิดท้ายหน่อยเร็วมีไหมมีไหมรอบสุดท้ายว่ายังไงครับผมรอบสุดท้ายว่ายังไงโอ้โหมานิดเดียวแต่ไม่เป็นไรทุกคนกำไร11,000ก็คุ้มแล้วบอกให้คำเดียวอย่างเงี้ยนี้ก็คุ้มแล้วนะผมดูกันเอาโบนัสแต่งมา19,000นะโอ้โหสุดเกินเกมนี้บนเว็บ Sclub168 นะผมถ้าเกิดใครอยากได้สูตรหรืออยากรู้เทคนิคอะไรเนี่ย add ไลน์เฮียกล้วยมาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม